สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ศุกร์ที่ 7 เมษายน 2566 อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด อากาศในช่วงนี้ก็ร้อนทำให้ ท่านที่ขายน้ำอ้อยสด ยอดก็คงจะพุ่งขึ้นอย่างน่าดูเลยนะครับ ในช่วงนี้จากอากาศที่ร้อน ก็ อ้อยในตอนนี้ก็บางท่านก็เริ่มขาดตลาดเริ่ม โทรหาอ้อยตาม พื้นที่ใกล้เคียงสำหรับคลิปนี้ ใครที่มีอ้อยขายหรือว่า อยากได้อ้อย ไปคั้นน้ำก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับใครที่มีอ้อยอยู่พื้นที่ไหน ก็ให้ฝากประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับ ขายโลละกี่บาท 3 บาท 4 บาท 5 บาทแล้วแต่พื้นที่นะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยส่วนใครที่หาอ้อยก็ดูใต้คอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลย ส่วนวันนี้ก็จะมานำเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับการเพิ่มยอดขาย ให้ยอดโต 2-3 เท่า สำหรับการขายน้ำอ้อยสดในช่วงนี้ สำหรับท่านที่อยากได้วันละพันวันนี้ก็ อยากให้ดูคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่มียอดขาย 300-400 บาท จากลูกค้าเท่าเดิมอาจจะ ทำให้ท่านมียอดขาย 800-900 หรือ 1,000 ขึ้นไป สำหรับท่านที่อยาก ได้ยอดขาย 1,000 บาทสำหรับท่านที่ขายขวดละ20เราต้องขายให้ได้50คนใช่ไหมครับแต่มันก็ไม่เสมอไปก็อยู่ที่เทคนิคการขาย หากท่านเคยขายให้ลูกค้า 1 คนต่อ 1 ขวด เราก็ลองเปลี่ยนการขาย เป็นการขาย 1 คน 3 ขวด ก็อยู่ที่การเจรจาของเราการพูด ยกตัวอย่างเช่นก็สำหรับท่านที่เคยขาย 1 คนต่อ 1 ขวดก็ลองถามลูกค้าว่า ทานบ่อยไหมคะอาทิตย์หนึ่ง ทานกี่ครั้งซื้อเก็บเพิ่ม ซื้อเพิ่มเติมไหม3 ขวด50 ขวดละ20 บาท อย่างนี้ก็จะสามารถทำให้ท่าน ขายให้ลูกค้าได้น้อยลงถ้า1คน50 บาท20 คนเราก็ได้ 1,000 บาทจากที่เราขาย20 บาท50 คน เราจะได้ 1,000 บาทตัวนี้ก็จะ ช่วยให้เรามียอดขายโตขึ้น3 เท่าจากการขายให้คน น้อยลง ถ้าเราขาย50 คน คนละ50 บาทตัวนี้ก็จะเพิ่มยอดขายเป็น 2,500 บาท ก็เป็นเทคนิค ง่ายๆที่นำมาฝาก สำหรับท่าน ที่ขายน้ำอ้อยสด ส่วน10 บาทก็ มีวิธีการคล้ายคลึงกันครับ อยากได้ยอดเพิ่มเราก็ต้องมีเทคนิคการคุยกับลูกค้า การเจรจา คำพูดที่เราใช้ สิ่งที่ จะทำให้ลูกค้าได้ประโยชน์ไม่เสียเวลามาซื้อบ่อย ในแต่ละ วันที่เขาออกมาตัวนี้เพราะว่าน้ำอ้อยสดสามารถเก็บได้ในช่องฟิตก็ 2-4 สัปดาห์ส่วนในช่องปกติก็ 3-5 วัน ตัวนี้ก็จะช่วยให้เราขายดีขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้น ก็สินค้าต้องมีคุณภาพความหวานที่ได้สีที่สวย ตกแต่งร้านที่ดึงดูดใจ ตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มยอดขาย ให้ท่าน ได้ขึ้นมาทันที สำหรับคลิปนี้ก็มีเนื้อหาสาระดีๆมาฝากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพจและช่องอ้อยคั้นน้ำ ที่จะนำสาระดีๆมาฝากทุกท่านเป็นประจำทุกวันศุกร์สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ